มาเรียนรู้เรื่องราวสุขภาพเพื่อเตรียมตัวที่จะก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างมีความสุขกับผม วรวิทย์นาคแป้น สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ อาหารโปรดของใครหลาย ๆ คนอย่างเฟรนช์ฟรายส์ขนมปังหรือแม้แต่กาแฟ อาจจะมีสารที่เหมือนกัน นั่นก็คืออะคริลาไมด์ในวันนี้นะครับช่วงอยู่ดีกินดีเราจะมาทำความเข้าใจกันนะครับว่าอะคริลาไมด์คือสารอะไร เกิดขึ้นได้อย่างไรในกระบวนการปรุงอาหาร แล้วเราจะพบสารนี้ได้ในอาหารประเภทไหนบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันครับ
ในปัจจุบันนี้นะครับจะเห็นได้ว่าในเรื่องของความเชื่อเรื่องของอาหารกับมะเร็งเนี่ยนะครับมีการพูดคุยกันไม่ว่าเราจะพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับรวมไปถึงในเรื่องของข้อมูลที่แชร์อยู่ในโลกออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียต่างๆอยู่มากมายนะครับยกตัวอย่างเช่นในประเด็นของอาหารที่เป็นในลักษณะของน้ำตาลนะครับที่ทำให้มะเร็งโตเร็วนะครับสารให้ความหวานทำให้เป็นโรคมะเร็งนะครับหรืออาจจะเป็นความเชื่อที่บอกว่าอาหารออร์แกนิกนั้นนะครับช่วยในเรื่องของการป้องกันมะเร็งได้นะครับ พอมีข้อมูลต่างๆเยอะแยะนะครับก็อาจจะทำให้เรานั้นเกิดการสับสนนะครับว่าสิ่งใดเนี่ยเป็นจริงหรือไม่จริงเป็นจริงนะครับแล้วก็ทำให้เกิดในเรื่องของความกังวลในปริมาณที่เยอะจนเกินไปนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับว่าในเรื่องของความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับอาหารที่เกิดโรคมะเร็งเนี่ยนะครับเป็นอย่างไรนะครับโดยอ้างอิงข้อมูลจาก Cancer Research UK นะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นหน่วยงานที่ทำการวิจัยในเรื่องของมะเร็งในระดับโลกเลยตรงนี้ก็เพื่อที่จะให้เรานั้นได้รับข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ในเรื่องของการดำรงชีวิตประจำวันเพื่อให้มีสุขภาพที่ดีนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าไม่มีอาหารชนิดใดชนิดหนึ่งเพียงชนิดเดียวที่ทำให้เกิดหรือป้องกันมะเร็งได้ 100% นะครับซึ่งการเกิดมะเร็งนั้นเป็นผลมาจากปัจจัยที่มีความซับซ้อนไม่ว่าจะเป็นทางด้านพันธุกรรมสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงในเรื่องของวิถีชีวิตโดยรวมนะครับดังนั้นในเรื่องของอาหารนะครับสิ่งหนึ่งที่จะพูดคุยก็คือเราจะดูกันที่รูปแบบการบริโภคอาหารโดยรวมนะครับซึ่งรูปแบบการบริโภคอาหารโดยรวมเนี่ยจะเป็นตัวที่ส่งผลในเรื่องของความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งนะครับดังนั้นเราจะไม่โฟกัสไปที่อาหารชนิดใดเพียงชนิดเดียวนะครับทีนี้มาดูที่ความเชื่อแรกที่เราได้ยินกันอยู่บ่อยครั้งนั่นก็คือความเชื่อที่พูดว่าน้ำตาลเลี้ยงเซลล์มะเร็งทำให้มะเร็งนั้นโตเร็วนะครับ ความจริงก็คือเซลล์ทุกชนิดในร่างกายของเราเนี่ยรวมไปถึงเซลล์มะเร็งด้วยนะครับจำเป็นที่ต้องใช้น้ำตาลที่ชื่อว่าน้ำตาลกลูโคสเป็นแหล่งของพลังงานการที่เซลล์มะเร็งใช้กลูโคสมากกว่าเซลล์ ปกติบางชนิดเนี่ยนะครับก็ไม่ได้หมายความว่าน้ำตาลโดยรวมเนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งโดยตรง ดังนั้นในเรื่องของการงดน้ำตาลหมดเลยเนี่ยก็จึงไม่ช่วยในเรื่องของการรักษามะเร็งได้นะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราควรที่จะดูในเรื่องของปริมาณการบริโภคน้ำตาลนะครับว่าเราควรจะจำกัดปริมาณการบริโภคน้ำตาลไม่ให้มากจนเกินไปนะครับซึ่งการบริโภคน้ำตาลในปริมาณที่มากจนเกินไปก็จะทำให้น้ำหนักตัวของเรานั้นเพิ่มมากขึ้นแล้วก็นำไปสู่ในเรื่องของการเกิดโรคอ้วนซึ่งโรคอ้วนถือได้ว่าเป็นตัวตั้งต้นที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งในหลายชนิดนั่นเองนะครับดังนั้นการลดน้ำตาลยังคงเป็นวิธีการที่ดีที่สุดในเรื่องของการดูแลสุขภาพตรงนี้นะครับ อีกความเชื่อหนึ่งที่มีการพูดกันอย่างแพร่หลายก็คือสารให้ความหวานสังเคราะห์ทำให้เป็นโรคมะเร็งนะครับซึ่งตรงนี้ก็มีการศึกษามากมายเกี่ยวข้องกับการ สารให้ความหวานนะครับยกตัวอย่างเช่นแอสปาร์แตมกับซูคราโลสนะครับองค์การสุขภาพต่างๆทั่วโลกนะครับรวมไปถึงในเรื่องของ Cancer Research UK นะครับก็ได้สรุปว่า สารให้ความหวานในปริมาณที่อนุญาตเนี่ยมีความปลอดภัยและไม่ก่อมะเร็งในมนุษย์นะครับซึ่งตรงนี้นะครับความกังวลนี้ก็อาจจะเกิดจากในเรื่องของการทดลองซึ่งส่วนใหญ่เป็นการทดลองในสัตว์ซึ่งมีการใช้ปริมาณสารในปริมาณที่สูงเกินกว่าที่มนุษย์จะรับประทานได้นะครับดังนั้นตรงนี้ก็เลยทำให้เกิดความกังวลนั่นเองนะครับดังนั้นถ้าสมมติว่าเรารับประทานสารให้ความหวานสังเคราะห์ตามที่แนะนำตรงนั้นก็ไม่น่าจะทำให้เกิดในเรื่องของโรคมะเร็งนั่นเองนะครับ ในประเด็นต่อไปก็คือในเรื่องของการปรุงอาหารโดยใช้ไมโครเวฟทำให้เกิดโรคมะเร็งนะครับตรงนี้นะครับความจริงก็คือคลื่นไมโครเวฟนั้นเป็นรังสีชนิดที่ไม่ก่อไอออนหรือเราอาจจะเรียกว่าเป็น non-ionizing radiation ซึ่งไม่ได้ทำลาย DNA และก็ไม่ก่อให้เกิดโรคมะเร็งนะครับนอกจากนี้การปรุงประกอบอาหารโดยใช้ไมโครเวฟเนี่ยถือว่าเป็นวิธีที่ปลอดภัยและบางครั้งก็ยังช่วยในเรื่องของการรักษาคุณค่าทางโภชนาการได้ดีกว่าการปรุงประกอบอาหารชนิดอื่นๆอย่างเช่นในเรื่องของการปิ้งย่างด้วยซ้ำไปนะครับ ในเรื่องของความเชื่อต่อไปก็คือในเรื่องของอาหารที่ผ่านการแปรรูปหรือมีการใส่สารกันบูดนั้นทำให้เกิดโรคมะเร็งนะครับ ในอาหารแปรรูปบางชนิดนะครับโดยเฉพาะพวกกลุ่มของเนื้อแดงแปรรูปเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเบคอนไส้กรอกตรงนี้มีหลักฐานชัดเจนนะครับว่าเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่แล้วก็ทวารหนักนะครับอย่างไรก็ตามในประเด็นของสารกันบูดนั้นนะครับถ้าใช้ในปริมาณที่ได้รับอนุญาตเนี่ยถือได้ว่าผ่านการทดสอบความปลอดภัยแล้วก็ไม่ได้เชื่อมโยงโดยตรงต่อในเรื่องของการเกิดโรคมะเร็งนั่นเองนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คืออาหารแปรรูปเนี่ยนะครับปกติแล้วจะมีปริมาณของโซเดียมมีปริมาณของน้ำตาลแล้วก็ไขมันสูงซึ่งก็จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพโดยรวมแล้วก็ทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มมากขึ้นซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นประเด็นสำคัญที่เราควรที่จะหลีกเลี่ยงการบริโภคอาหารที่ผ่านกระบวนการแปรรูปนั่นเองนะครับมาถึงตรงนี้จะเห็นได้ว่าในเรื่องของการปรับปรุงในเรื่องของการบริโภคอาหาร เราควรที่จะดูในเรื่องของรูปแบบการบริโภคอาหารโดยรวม ไม่ควรที่จะโฟกัสไปที่อาหารชนิดใดชนิดหนึ่งนะครับ ก็เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการบริโภคอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ ไม่ควรที่จะบริโภคเป็นประจำเป็นระยะเวลานานๆ แล้วก็เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพเป็นประจำตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการดูแลสุขภาพโดยรวม รวมไปถึงช่วยในเรื่องของการป้องกันการเกิดโรคมะเร็งได้นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับอาหารและโภชนาการที่ส่งผลต่อสุขภาพของเรานะครับ พบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
วันนี้เราก็ได้รู้กันแล้วนะครับว่าอะคริลาไมด์คือสารที่เกิดขึ้นในอาหารที่เราคุ้นเคย โดยเฉพาะเมนูทอด อบ ปิ้ง ย่าง หรือแม้กระทั่งอาหารแปรรูปบางชนิด การทำความเข้าใจว่ามันคืออะไร และพบได้จากที่ไหน ถือเป็นก้าวแรกที่เราจะดูแลตัวเองได้ดีขึ้นครับ และในครั้งหน้านะครับ อยู่ดีกินดีจะพาไปหาคำตอบเพิ่มเติม เกี่ยวกับผลกระทบของสารตัวนี้ต่อร่างกายของเราครับ อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ ท่านผู้ชมครับ สิทธิประโยชน์เป็นเรื่องใกล้ตัวกว่าที่เราคิดนะครับ มาสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับสิทธิประโยชน์น่ารู้ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน เพื่อให้เราทุกคนได้เห็นถึงความสำคัญ และนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างราบรื่นครับ ว่าแต่วันนี้จะเป็นเรื่องอะไรนั้น ไปติดตามกันเลยครับ
กฎหมายตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นกฎหมายที่นะครับ ป้องกันไม่ให้มีการลักลอบนะเข้ามาในประเทศของเรานะครับโดยที่ผิดกฎหมายหรือการเข้ามาโดยไม่ชอบนะครับไม่ว่าจะช่องทางใดๆนะครับเนื่องจากว่านะฮะทุกท่านก็คงจะทราบว่าบ้านเราเนี่ยประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นศูนย์กลางทางด้านเศรษฐกิจนะฮะเป็นศูนย์กลางทางด้านการท่องเที่ยวและวัฒนธรรมของภูมิภาคอาเซียนนะครับมีนักท่องเที่ยวมีคนทำงานมีนักลงทุนและมีชาวต่างชาติเนี่ยนะเข้ามาในราชอาณาจักรไทยเนี่ยนะครับในแต่ละวันหรือในแต่ละเดือนและก็รวมเป็นในแต่ละปีเนี่ยมากมายหลายชีวิตหลายคนหลายท่านเช่นกันนะครับนะแต่ทราบหรือไม่ครับว่านะครับนะฮะการเดินทางนะครับเข้าออกประเทศไทยของเราไม่ว่าจะเป็นในช่องทางใดๆนั้นนะครับล้วนอยู่ในข้อกำหนดของกฎหมายที่ว่าด้วยการตรวจคนเข้าเมืองฮะ นะครับนะฮะกฎหมายฉบับนี้ออกมาโดยมีวัตถุประสงค์อย่างไรกฎหมายฉบับนี้ออกมามีวัตถุประสงค์นะครับนะฮะเพื่อควบคุมนะครับนะฮะเพื่อควบคุมนะครับนะฮะและก็ดูแลและรักษาความมั่นคงของชาตินะครับ นะฮะการที่เข้ามาในประเทศของเรานะครับถ้าเข้ามาถูกต้องด้วยกฎหมายเช่นเข้ามาทำงานนะครับตามที่กฎหมายให้เข้ามาทำงานในประเทศไทยได้เนี่ยนะก็อาจจะเป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจแต่เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับหากเป็นการเข้ามาเพื่อนะฮะ การก่ออาชญากรรมนะฮะแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับนะทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็อาจจะส่งผลต่อเศรษฐกิจของเราเหมือนกันแต่เป็นการส่งผลในด้านลบนะครับนะฮะและบางกรณีก็ถือว่าหรืออาจว่านะฮะอาจเห็นว่าเป็นการมอมเมาประชาชนไกลๆนะครับ กฎหมายตรวจคนเข้าเมืองคืออะไรนะครับนะกฎหมายตรวจคนเข้าเมืองตามพระราชบัญญัติตรวจคนเข้าเมืองพุทธศักราช 2522 นะครับเป็นกฎหมายที่กำหนดหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการเดินทางเข้าออกการพำนักและการควบคุมชาวต่างชาติที่อยู่ในราชอาณาจักรโดยมอบหมายให้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือตม.เป็นผู้ดูแลบังคับใช้กฎหมายดังกล่าวนะครับโดยเนื้อหาของกฎหมายเนี่ยครอบคลุมถึงการอนุญาตให้เข้ามาในประเทศการตรวจสอบเอกสารการควบคุมคนต่างด้าวที่พำนักอยู่การเนรเทศการรายงานตัวการขออยู่ต่อและการลงโทษในกรณีที่ฝ่าฝืนกฎหมายฉบับนี้นะครับ โดยผู้ที่เดินทางเข้ามาในประเทศจะต้องถือหนังสือเดินทางที่ถูกต้องหรือวีซ่าตามประเภทเช่นวีซ่าของนักท่องเที่ยวนะครับวีซ่าทำงานวีซ่านักเรียนวีซ่าครอบครัวหรือวีซ่าคู่สมรสเป็นต้นนะครับนะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับนะฮะหน้าที่ของชาวต่างชาติและผู้เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับหลายคนก็อาจยังไม่รู้ว่าชาวต่างชาติที่ได้รับอนุญาตให้พำนักในประเทศไทยต้องปฏิบัติ ตามกฎหมายอย่างเข้มงวดและก็อย่างเคร่งครัดนะครับนะฮะยกตัวอย่างเช่นนะครับต้องรายงานตัวทุก 90 วันต่อสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับหากมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ต้องแจ้งที่อยู่ใหม่ตามมาตรา 38 ของพระราชบัญญัติตรวจคนเข้าเมืองนะครับหรือหากพำนักเกินเวลาที่ได้รับอนุญาตนะครับจะถือเป็นการอยู่ในราชอาณาจักรโดยผิดกฎหมายต้องถูกดำเนินคดีนะครับนอกจากนี้ผู้ที่มีหน้าที่ให้ที่พักอาศัยแก่ชาวต่างชาติเช่นเจ้าของบ้านเจ้าของโรงแรมหรือหอพักนะฮะก็ต้องมีหน้าที่ในการแจ้งการพักอาศัยของชาวต่างชาติภายใน 24 ชั่วโมงผ่านระบบออนไลน์หรือติดต่อสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเช่นเดียวกันนะครับผลกระทบล่ะครับผลกระทบของการละเมิดกฎหมายตรวจคนเข้าเมืองมีอะไรบ้างนะฮะการฝ่าฝืนนะครับนะฮะก็มีผลกระทบอยู่หลายด้านเช่นชาวต่างชาติที่อยู่เกินกำหนดก็อาจจะถูกจับถูกปรับและถูกเนรเทศออกจากราชอาณาจักรไทยนะครับนายจ้างที่จ้างแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายก็มีโทษปรับและอาจถูกดำเนินคดีอาญานะครับหากปล่อยปละละเลยให้แรงงานเถื่อนแฝงตัวนะครับ อาจส่งผลต่อความมั่นคงการสร้างปัญหาอาชญากรรมดังที่ได้กล่าวไว้ในข้างต้นเช่นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั้งหลายเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นในการแข่งขันในตลาดแรงงานดังนั้นนะครับ ดังนั้นเมื่อเราทราบผลกระทบนี้แล้วนะครับทุกฝ่ายก็ควรจะมีความรู้ความเข้าใจการมีส่วนร่วมความร่วมมือในการตรวจสอบสถานะของชาวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นนายจ้างนะฮะเจ้าของบ้านหรือเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นนะครับนะฮะแล้วความร่วมมือเพื่อสังคมที่ปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นล่ะครับนะฮะประเทศของเราเนี่ยนะครับนะนอกจากจะต้องอาศัยความร่วมมือทุกฝ่ายแล้วเนี่ยนะครับเราก็มีบทบาทที่เกิดขึ้นจากตัวเราได้ง่ายๆเช่นเดียวกันเช่นเราไม่ว่าจ้างแรงงานที่ผิดกฎหมายนะครับ ไม่สนับสนุนการพำนักของคนต่างด้าวที่ผิดกฎหมายนะครับให้ข้อมูลแก่เจ้าหน้าที่หากว่าพบการกระทำความผิดนะครับดังนั้นนะครับในยุคนี้การเปิดประเทศเป็นเรื่องสำคัญเพื่อภาวะทางเศรษฐกิจและเพื่อสังคมโลกที่เปิดกว้างขึ้นอย่างหลากหลายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอยู่ภายใต้ข้อจำกัดหรือบริบทตามกฎหมายที่บังคับไว้เช่นเดียวกันนะครับนะฮะสุดท้ายนี้ก็อยากจะขอฝากนะฮะในทุกท่านว่าการเข้าเมืองมาเนี่ยหากการเป็นการเข้าเมืองที่ถูกกฎหมายก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับต่อสภาวะเศรษฐกิจการมีตลาดแรงงานที่เปิดกว้างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเราก็ต้องระมัดระวังเพื่ออะไรครับเพื่อนะครับเราจะสร้างเกราะนะฮะเกราะป้องกันความมั่นคงของรัฐหรือของชาติและรวมไปถึงของสังคมที่อยู่รายรอบตัวเราด้วยเช่นกันครับ
การรู้สิทธิของเรานั้นสำคัญมากจริงๆนะครับ เพราะจะช่วยให้เราได้ใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ และได้รับความเป็นธรรม อย่าลืมติดตามข่าวสารและศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอยู่เสมอ เพื่อไม่ให้พลาดทุกสิทธิ์ที่เราควรได้รับครับ สำหรับช่วงรู้ทันไอทีในวันนี้ เราจะพาทุกคนไปสำรวจมิติใหม่ของ AI ที่ไม่ได้แค่ช่วยงานที่ซับซ้อน แต่ยังสามารถช่วยสร้างสรรค์คำคมที่คมคาย และเข้ากับชีวิตประจำวันของเราได้ด้วยนะครับ จะทำได้อย่างไรนั้นไปติดตามพร้อมกันเลยครับ
ความทุกข์ก็เหมือนก้อนเมฆ มันลอยมาเดี๋ยวก็ลอยไป แต่ท้องฟ้าคือใจเรายังอยู่ที่เดิมนะโยม
ครับสำหรับคลิปที่เพิ่งเปิดไปเนี่ยครับก็เป็นคลิปที่มาจากวิดีโอนะครับที่ผู้ผลิตเป็น AI นะครับคุณสมบัตินี้นะครับเป็นคุณสมบัติใหม่วิดีโอนะครับที่สามารถสร้างได้จาก แอปพลิเคชันนะครับหรือโปรแกรมที่มีโมเดลที่ชื่อว่า Veo 3 นะครับ Veo 3 นั่นเองนะครับเป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งของตัว Google นะครับที่พัฒนาโดย Google DeepMind นะครับที่เป็นการพัฒนาต่อยอดจาก Veo 2 นะครับหรือเวอร์ชัน2 นั่นเองนะครับโดยซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับมีการมุ่งเน้นนะครับให้เราสร้างวิดีโอนะครับจากข้อความนะครับประเภท Text to Video แล้วครับแล้วก็มีความสมจริงสูงมากๆนะครับทั้งในด้านภาพและเสียงนะครับมีการเปิดตัวในช่วงเดือนพฤษภาคมปี 2025 ที่ผ่านมานะครับคุณสมบัตินี้นะครับของ Veo 3 เนี่ยครับ1ครับก็คือสามารถสร้างวิดีโอนะครับพร้อมเสียงที่สอดคล้องนะครับมีเสียงประกอบนะครับเช่นเสียงสนทนาเสียงเอฟเฟกต์เสียงบรรยากาศนะครับโดยอัตโนมัตินะครับโดยที่เราไม่ต้องมานั่ง insert หรือแทรกเสียงได้เองนะครับมีการ lip sync นะครับหรือการ sync ปากนะครับมีเนื้อหาที่แม่นยำนะครับโมเดลนี้นะครับมีการจัดภาพนะครับการเคลื่อนไหว ปากกับเสียงพูดนะครับได้อย่างแม่นยำแล้วก็ใช้ทำตัวละครในวิดีโอนะครับที่มีความสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับมีการจำลองการเคลื่อนไหวนะครับการเดินทางนะครับต่างๆนะครับ Veo 3เนี่ยสามารถจำลองสิ่งเหล่านี้ได้นะครับมีรองรับการป้อนข้อมูลได้หลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนข้อความเป็นวิดีโอหรือภาพเป็นวิดีโอนะครับแล้วก็มีการใช้งานผ่านแพลตฟอร์มต่างๆนะครับมีการดึงโมเดลตัวนี้ครับ Veo 3 นะครับไปใช้ในหลาย ๆ แพลตฟอร์ม เช่นตัว Canva นะครับตัว Google นะครับเวอร์ชัน Pro นะครับ 2.5 เป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่นะครับปัจจุบันเนี่ยไปเห็นวิดีโอไหนนะครับบางทีเราอย่าเพิ่งเชื่อนะครับว่าวิดีโอนั้นสร้างจากเรื่องราวจริงๆจริง ๆ แล้วไม่ใช่นะครับนะอาจารย์มีตัวอย่างนะครับอาจารย์มิสั่งมีตัวอย่างวิดีโอตอนนี้ที่น่าสนใจนะครับเป็น channel หนึ่งนะครับที่ปรากฏในโลกโซเชียลนะครับในช่วงข้ามคืนที่ผ่านมานะครับมี channel ที่ชื่อว่าหลวงตาบุญจริงนะครับหลวงตาบุญจริงนะฮะนะครับเดี๋ยวอาจารย์มิสั่งจะเปิด คลิปต่างๆเหล่านี้แล้วเดี๋ยวเราลองดูกันนะครับว่ามีความสมจริงมากน้อยแค่ไหนนะครับ
รักษาใจได้ เท่ากับการกลับมาอยู่กับลมหายใจตัวเองนะโยม ไม่มีธรรมะไหนรักษาใจได้ เท่ากับการกลับมาอยู่กับลมหายใจตัวเองนะโยม
มาดูต่อนะฮะมีเยอะแยะเลยครับมีหลายหลายรายการเลยนะฮะ ของช่องหลวงตานะครับ เนี่ยนี่เป็นภาพนิ่งนะฮะ ลองมาดูที่เขาพินเอาไว้นะครับที่มีคนดูเยอะมากๆนะฮะ นี่ช่องนี้เลยครับบางคลิปเนี่ยมีคนดูมากถึง6ล้านกว่าวิวแล้วนะครับบางคลิปก็2ล้านบางคลิปก็หลักพันนะครับ ลองมาดูครับที่มีการปักหมุดเอาไว้เนี่ยแสดงว่ามีคนเข้ามาดูมากนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีผู้ติดตามนะครับมากกว่าเกือบเกือบจะ 80,000 แล้วนะครับเกือบเกือบจะ 80,000 แล้วนะครับลองเข้าไปดูนะฮะ
อย่าไปโกรธคนที่เคยทำร้ายเราเลย เขาก็แค่ผ่านเข้ามาสอนให้เรารักตัวเองมากขึ้น อย่าไปโกรธคนที่เคยทำร้ายเราเลย
เห็นไหมฮะชัดเจนมากเลยครับว่า คนที่เขาพัฒนาสื่อนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับอาศัยความสามารถของวิดีโอนะครับโดยปัจจุบัน Google Video เนี่ยสามารถ generate คลิปสั้นๆนะครับความยาวได้ประมาณ8วินาทีเพราะฉะนั้นด้วยประโยคสั้นๆที่กินใจเหล่านี้นะครับ ผู้ที่พัฒนาหรือพร้อมเนี่ยครับก็ใช้ความสามารถนี้นะครับในการสั่งวิดีโอนะครับตัวโปรแกรม Veo 3 เนี่ยครับให้เจนสื่อเหล่านี้ออกมานะครับแล้วก็ลองเลื่อนไปดูนะครับเนี่ยนะครับก็จะเป็นรูปนะครับของพระรูปนี้นะครับก็คือหลวงตาบุญจริงนะครับก็น่าสนใจมากๆเลยผมคิดว่าหลายๆท่านนะครับต่อไปนี้นะครับเราน่าจะเห็นสื่อดีๆนะครับเต็มไปหมดเลยครับในโลกโซเชียลนะครับแต่ว่าอย่าลืมว่าเราก็ต้องแยกให้ออกนะครับว่าสื่อไหนนะครับเป็นสื่อของจริงสื่อไหนเป็นสื่อที่สร้างจาก AI นะครับแล้วก็ในเมื่อปัจจุบันเนี่ยนะครับ พระที่เป็นรูปจริงนะครับบางทีก็ไม่ค่อยมีความน่าเชื่อถือแล้วใช่ไหมครับเราก็ลองมาฟังพระจาก AI ดูบ้างนะครับนะ creator นะครับที่เป็นนักสร้างสรรค์สื่อเนี่ยถ้ามีความรู้อยู่เพียงอย่างเดียวเนี่ยสร้างสรรค์จากภาพจริงอย่างเดียวไม่เพียงพอละต่อไปนี้จะต้องเรียนรู้ในการสร้างวิดีโอหรือภาพจาก AI ร่วมด้วยนะครับก็จะเป็นประโยชน์ในการทำงานหรือการดำเนินชีวิตประจำวันต่อไปนะครับ สำหรับในคลิปนี้มีประมาณนี้ครับสวัสดีครับ
เราก็ได้เห็นพร้อมกันแล้วนะครับว่าการใช้ AI เพื่อสร้างคำคมในชีวิตประจำวัน นั้นเป็นไปได้อย่างไร เทคโนโลยีนี้ไม่ได้มีไว้แค่เรื่องยากๆนะครับ แต่ยังสามารถเป็นเพื่อนคู่คิดที่ช่วยเติมพลังบวกและแรงบันดาลใจให้กับเราได้ในทุกวัน หวังว่าทุกคนจะลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับ เรามาต่อกันเลยนะครับในช่วงชีวิตดีมีสุข วันนี้เราจะมาฟังเรื่องราวชีวิตจากแขกรับเชิญที่จะมาแบ่งปันประสบการณ์ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางการทำงาน การใช้ชีวิต หรือมุมมองที่น่าสนใจเพื่อให้เราได้เรียนรู้ และเข้าใจโลกในแบบที่กว้างขึ้นครับ ไปรับชมกันครับ
มีความรักในการท่องเที่ยวเดินทาง เมืองไทยเป็นเมืองแห่งความสวยงาม พี่ดีใจมากที่พี่ได้ย่างก้าวขึ้นมาในสังคมสูงอายุ พี่ชอบ line dance ฝึกสมองมีความจำที่ดีและไม่เป็นอัลไซเมอร์ เป็นสังคมที่อบอุ่น น่ารักทุกคนนะคะที่ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตเทศบาลนนท์เนี่ยค่ะ ชื่อลลิดาตรงศิริกุลนะคะ เรียกสั้นๆว่าลิดาค่ะ พอดีพี่จบมาทางด้านท่องเที่ยวโดยเฉพาะที่มหาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนนะคะ มีความรักในการท่องเที่ยวเดินทาง ทุกครั้งที่เราท่องเที่ยวเดินจากบ้านออกจากบ้านไปนะคะ ไปสู่จุดหมายปลายทางมีแต่สิ่งที่สวยงาม เมืองไทยเป็นเมืองแห่งความสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นสายลมแสงแดดหรือทะเล พี่ชอบท่องเที่ยวแหล่งธรรมชาติ เพราะว่าเมืองไทยเรามีไงคะสี่ภาค ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคกลาง ภาคอีสาน ล้วนแต่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่แตกต่างกัน ไม่ว่าสภาพผู้คนวัฒนธรรม อาหารก็แตกต่างกันค่ะ เพราะฉะนั้นพี่จะ happy มากเวลาพี่ได้ไปเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ โดยเฉพาะทะเลและภูเขา ทันใดที่จบก็มีความปรารถนาที่อยากจะเข้าสู่การท่องเที่ยวเลยค่ะ เพราะว่ามีความรู้สึกรัก พอเราได้ฝึกงานแล้วเราเลยชอบอาชีพนี้เลย พี่เกษียณจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ผู้อำนวยการกองนวัตกรรมอุตสาหกรรมท่องเที่ยวค่ะ ดูแลภาคเอกชนเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการ เราจะนำความรู้เรื่องนวัตกรรมไปให้เขาได้เรียนรู้และก็รู้ในการประชาสัมพันธ์ หรือการที่จะจูงใจนักท่องเที่ยวทุกคนให้เดินทางเข้าไปชุมชนเขา ขายแหล่งท่องเที่ยวเขาได้ยังไงใช่ไหมคะเขามีแต่สินค้า เราก็นำนวัตกรรมนั้นไปต่อยอดให้เขา เช่นเขามีแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ เขามีแฮนดี้คราฟที่จะผลิตขึ้นมาเป็นสินค้าชิ้นหนึ่ง แต่เขาหาตลาดไม่ได้ เราก็บอกเขาเลยว่าพี่เราควรจะศึกษาหาวิธีว่าทำอย่างไร นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเดินในชุมชนเนี่ยจะได้รู้จักสินค้าของพี่ทำไงคะ ต้องประชาสัมพันธ์ลงในเว็บไซต์ หรือทำเป็น QR code นั่นคือนวัตกรรมชนิดหนึ่งถูกไหมคะ เมื่อนักท่องเที่ยวเข้ามาปุ๊บ QR code มีทุกจุด สามารถเช็คอินแล้วก็รู้ข้อมูลในชุมชนนั้นได้ครบหมด เวลาทำงานกับชุมชนมีปัญหาเยอะมาก จริงๆแล้วเราต้องการส่งเสริมเขาให้เขาเป็นชุมชนที่ เข้มแข็ง สามารถยืนหยัดด้วยตัวเองได้ มีรายได้เลี้ยงตัวเอง ในเมื่อคุณอยากจะเข้มแข็งมีรายได้เอง คุณต้องพึ่งตัวเองได้ คุณทำยังไง การที่คุณเป็นเจ้าบ้านที่ดีควรจะเป็นอย่างไร ชุมชนจะไม่ค่อยเข้าใจว่าเหตุที่เราเข้ามาชุมชนเขานี่เพื่ออะไร แต่เขาก็จะบอกว่าการท่องเที่ยวมา เอาอะไรมาเนี่ยผู้คนมาย่ำเดินพื้นที่เขาทำให้สกปรกบ้างทิ้งขยะบ้าง อันนั้นเราให้ความรู้อบรมเขาเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งเขารู้สึกรัก แล้วก็หวงแหนชุมชนตัวเองในที่สุด เขาก็มีรายได้ยืนหยัดได้ตัวเอง ความเครียดในชีวิตมันมีทุกคนมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ถูกไหมคะ เราก็มีทางออกค่ะ เราก็เปลี่ยนสถานที่ใหม่ๆ Workation คือการไปทำงานนอกสถานที่ สูงวัยหรือเขาเรียกว่า Aging Society เป็นสังคมที่ดี พี่ดีใจมากที่พี่ได้ย่างก้าวขึ้นมาใน Aging Society เพราะว่าอะไรนะคะ เป็นสังคมที่อบอุ่น เพื่อนฝูงเยอะ แล้วก็เป็นรุ่นราวคราวเดียวกัน ถึงแม้รุ่นพี่ๆที่เขาอยู่มาก่อนเราเนี่ยเขาก็ต้อนรับเราไม่ค่อยมีปัญหาสำหรับพี่เลย พี่สามารถอยู่ได้เลยค่ะ น่ารักทุกคนนะคะ ที่ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตที่เทศบาลนนท์เนี่ยค่ะน่ารักจริงๆ ไม่ว่าเราจะเข้าไปแจมในห้อง line dance ห้องกิจกรรมออกกำลังกาย ดีกันหมดและพี่ๆทุกคนเนี่ยรู้สึกจะรักสุขภาพ แล้วก็มีความสุขในการที่ได้ออกจากบ้านแล้วมาเจอกันที่นี่ นั่นคือเป็นจุดรวม นี่คือเป็นสังคมที่ถือว่าดีที่สุดนะคะ ในเทศบาลนครนนทบุรี พี่ชอบ line dance มากที่สุด เขาบอกว่าดนตรี คือการออกกำลังกายที่ดีชนิดหนึ่ง โดยเฉพาะ line dance เป็นการฝึกสมอง ให้เราจำว่าเราจะก้าวขาซ้ายขาขวา อันนี้ต้องจำจังหวะ step ด้วยนะคะ นั่นเป็นสิ่งที่ดีมาก ฝึกสมองเราให้เราช่วยความคิดเรา เราจะมีความจำที่ดีและไม่เป็นอัลไซเมอร์ วิธีดูแลตัวเองง่ายมากเลยค่ะ มี 3 อ ถูกไหมคะ ทั่วๆไปคือ 1 อาหาร แล้วก็ 2 ออกกำลังกาย แล้วก็ 3 อากาศ เราต้องอยู่ในที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์ที่ดี แล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอ อาหารการกินเราก็เลือกนิดนึง เราไม่กินแบบเด็กๆทั่วๆไปแล้ว เพราะเราอยู่ในสังคมสูงอายุ แล้วก็การนอนหลับพักผ่อนด้วยอีกอันนึงสำคัญมากเลยค่ะ นั่นจะทำให้เรารู้สึกตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่น โดยส่วนตัวเอ็กซ์ไซส์ง่ายๆเลยค่ะ คือเช้ามาเราจ็อกกิ้ง เดินออกกำลังกายตามวัยของเราไม่หนักเกินไปไม่มากเกินไป ประมาณ 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมง ความสุขในวันนี้ของพี่ในวัยนี้นะคะ คือพี่ได้มีเวลาเป็นของตัวเองเต็มที่เลยค่ะ ไม่ว่าพี่จะคิดจะทำอะไรนะคะ พี่มีเวลาให้ตัวเองนะคะ หลังจากที่เราทำงานมาจนเราเกษียณแล้ว เงินเกษียณที่เราเก็บเราก็สามารถที่จะใช้จ่ายอะไรของเราได้ แต่ส่วนใหญ่พี่ก็ใช้จ่ายเพื่อการท่องเที่ยวอีกนั่นแหละค่ะ นอกจากอาหารไปเที่ยวความสุข ไขว่คว้าได้ตอนที่เรายังเดินได้ มีเรี่ยวมีแรงรีบเลยค่ะ ตอนนี้อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ไม่ใช่ว่าเฉพาะผู้สูงวัยเท่านั้นมาออกกำลังกายกันเถอะค่ะ ออกกำลังกายที่เขาเรียกว่า กีฬาเป็นยาวิเศษ จะทำให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรง มีชีวิตมีจิตใจที่สดชื่น แจ่มใสอยู่ตลอดเวลา สุขภาพกายดีนำสู่สุขภาพจิตที่ดีด้วย
ขอขอบคุณเรื่องราวและประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์ด้วยนะครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วพบกับผมวรวิทย์นาคแป้น และรายการสุขใจ High age ได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ